ลิเดีย-แมทธิวถูกตำหนิเลี้ยงลูกไม่ดีค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าอมยิ้มไม่น้อยไปเลยละค่ะ กับโมเมนต์นี้ที่น้องเดมี่ลูกสาวแมทธิวและลิเดียเอื้อมมือไปหยิกนางเอกสาวใหม่ดาวิกา แต่มีคอมเมนต์ต่างตำหนิว่าพ่อกับแม่เนี่ยทำไมไม่สอนลูก เมื่อมีโอกาสเจอหนุ่มแมทธิวในงานเอง เจ้าตัวจึงได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้แล้วค่ะ แมทธิวเผยว่าเป็นประเด็นที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวได้นะ ผมไม่เห็นภาพทีหลังแล้วว่าเดมี่ทำอะไรลงไปหยุมพี่ใหม่แล้วหลายรอบเลย เหตุการณ์นี้ก็คือผมอุ้มเดมี่อยู่ แล้วใหม่เองก็อยู่ใกล้ๆ ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหว แต่เราถ่ายรูปอยู่ก็ยิ้มสู้กล้องไว้ก่อน เดมี่ขยับเยอะ ใหม่ก็ขยับเลยหันไปมอง ก็บอกเดมี่ใจเย็นๆ งานแรกก็เอาเลยสร้างตำนาน แต่ผมเข้าใจว่าหยิกไฝ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาหยิกคอผม ที่มันน่าจะมีไฝหรือมีอะไรอยู่ แล้วใหม่บอกเขาเองก็มีไฝอยู่ตรงนั้น เลยคิดว่าน่าจะใช่ คงไม่ได้หมั่นเคี้ยวขนาดนั้นหรอก เด็กยังโตไม่พอที่จะเข้าใจอารมณ์ตรงนั้น น่าจะเป็นการหยิกไฝใหม่ ฟีลคือแบบว่าจะหยิบให้อาจจะคิดว่าเป็นสติกเกอร์หรือเปล่า เขาก็ยังอยู่ในวัยสงสัยนะ เห็นใครมีรอยข่วนที่มือก็จะสงสัยว่าเป็นอะไร ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว อย่างคอมเมนต์บางอีกมุมเนี่ยก็มีบ้างแหละ แต่ว่าก็ไม่รู้จะสอนยังไงครับ มันเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึงจริงๆ ว่าคนจะคิดไปในแนวนั้นได้ เราไม่ได้คิดแบบนั้น แต่เข้าใจบางคนอาจจะเป็นแฟนคลับของน้องใหม่ อาจจะไม่อยากให้น้องเดมี่ไปทำให้พี่ใหม่เจ็บบอกตรงๆนะ ลูกทั้งสองคนเราสอนแน่นอนว่าไม่ให้เขาเนี่ยไปทำร้ายใคร แม้แต่สัตว์เราก็ไม่ได้ให้เขาทำ ตีแมงมุมตีแมลงสาบเราก็ไม่ทำ สอนให้เขาเคารพชีวิตคนอื่น รวมไปถึงสัตว์ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณพ่อแมทธิวออกมาเปิดเผยค่ะ